สวัสดีครับผมครับก็วันนี้นะครับผมจะมาทำเป็นแบบเหมือนแบบ ชีวิตประจำวันนะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็แบบ สี่โมงจะครึ่งแล้วนะครับตอนเย็นก็เอาเป็นชีวิตประจำครึ่งวันของผมแล้วกัน ก็นี้ผมก็จะเล่นฟิตเนสนะครับผมก็อยู่ที่ เอ็ม เอ็ม Fitness นะครับก็โอเคก็นี่ผมจะกินยูโรคัสตาร์ดเค้กนะครับก็ ก่อนก่อนที่ผมแบบจะ เล่นฟิตเนสอย่างเงี้ยผมชอบทานคาร์โบไฮเดรตก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้แบบมีแรงนะครับก็อันนี้นะครับจะมีคาร์โบไฮเดรต แปดจุดแปดสอง กรัมนะครับ ต่อชิ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้โปรตีนผมก็จะบอกให้นะครับโปรตีนมี หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับแล้วก็ ไขมันมี สามจุดศูนย์สาม นะครับแต่ที่ผมทานในนี้เพราะว่าผมอยากได้คาร์โบไฮเดรตนะครับ เพราะว่าจะได้มีแรงก่อนเล่นนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้ผมเล่นอะไรบ้างนะครับไปครับ ยิ่งแบบยิ่งแบบเราก้มต่ำเท่าไหร่จะยิ่งยาก
Sean Khalifa, man.
Two Chainz. Money's the motivation, money's the conversation. You on vacation, we getting paid, so we on vacation. I did it for the fam. It's whatever we had to do, it's just who I am. Yeah, it's the life I chose. Gunshots in the dark, one eye closed. And we got it cooking like a one-eye stove. You can catch me kissing my girl with both eyes closed. Yeah.
อันนี้ผมก็เล่นเวทเสร็จแล้วนะครับ ก็นี่กำลังจะกินโปรตีนแล้ว ก็เพื่อนๆก็เห็นไปแล้วนะครับผมเล่นอะไรบ้างแต่ผม ไม่ได้อัดหมดทุกเอ่อทุกท่านะครับเพราะว่าแบตหมดก่อนนี่ก็ผมชาร์จไปแป๊บนึงแล้วก็มาบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเล่นเสร็จแล้วนะครับก็กำลังจะกิน โปรตีนนะครับก็ เดี๋ยวดูบรรยากาศฟิตเนสหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวผมเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับก็ตรงนู้นจะเป็นหน้าปากซอยจรัญ สี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ เนี่ยนะครับก็ตามทางเข้ามานะครับ
Everything rides on tonight. Even if I got three strikes, I'ma go for it. This moment, we own it.
อ่ะเดี๋ยวเราก็มาสัมภาษณ์สัมภาษณ์ลูกค้าผมหน่อยนะครับว่าเขาลดไปกี่โลแล้ว อ่าชื่อชื่อชื่ออะไรครับพี่
ชื่อนนท์ครับ
ชื่อนนท์
ชื่อนนท์นะ
เล่นลดไปกี่โลแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ลดไปสามโลครึ่งแล้วครับ
จากน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
จาก เก้าสิบสี่ จุดห้า
ครับตอนนี้เหลือ
ตอนนี้เหลือ เอ้ยไม่ใช่น้ำหนักจากแปดสิบสี่จุดห้าเหลือแปดแปดสิบเอ็ด
เหลือแปดจากแปดสิบสี่เหลือแปดสิบเอ็ดใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห เยี่ยมเลยนะ อ่าตอนนี้ก็ใกล้จะสองทุ่มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะเป็นเวลาปิดฟิตเนสแล้วเดี๋ยวผมก็ปิดร้านนะครับ แล้วผมก็ จะไปที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ก็ไปธนาคารนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแวะเซเว่นซื้อของกินนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูกันครับว่าวันนี้ผมกินอะไรนะครับตอนคืนมื้อเย็นนะครับ
So keep your love locked down, your love locked down, keeping your love locked down, your love locked down. Now keep your love locked down, your love locked down. Now keep your love locked down. You lose, you lose. So keep your love locked down, your love locked down, keeping your love locked down, your love locked down. Now keep your love locked down, your love locked down. Now keep your love locked down. You lose.
ก็ถ้าเพื่อนๆมานะครับ ก็สามารถจอดรถยนต์ได้ตรงนี้นะครับ ตามแนวนี้นะครับ ก็ลูกค้าผมก็ บางท่านก็จอดตรงนี้นะครับ อันนั้นก็ลูกค้าผมอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ Toyota เอ็ม อาร์ เอส นะครับ โอเคครับงั้นก็ ไปธนาคาร โอเคครับไปครับไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะปิดละ จะบอกว่าหิวมากเลยครับตอนนี้ ก็วันนี้นะครับผมทาน ข้าวมันไก่ไม่เอาหนังนะครับ ไป ก็พิเศษไก่นะครับ แล้วก็ ทาน ยูโรคัสตาร์ดเค้กนะครับที่เพื่อนๆเห็น แล้วก็เวย์โปรตีนนะครับ ก็เดี๋ยว เหลืออีกสองมื้อนะครับ เราไปครับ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  ไปไทยพาณิชย์ไปไทยพาณิชย์ โอเคเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันครับ ตอนนี้ หิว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  เพื่อนๆอย่าลืมดื่มน้ำบ่อยๆนะครับ ก็ผม บอกไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับ ว่าประโยชน์มันเป็นอะไรบ้างนะครับ ก็เพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วนะครับ อย่างน้อยก็ดื่มให้ได้แบบ สามจุดแปด ลิตรต่อวันนะครับผม เซเว่น เซเว่นนี้ เอ้ยไม่ใช่เซเว่นนี้ครับตัวอีกเซเว่นหนึ่ง มันมี มันมีเซเว่นที่แบบ มีโต๊ะกินข้าวข้างหน้าครับ แต่ผม จำไม่ค่อยได้แล้วว่าเซเว่นนั้นอยู่ตรงไหนครับไม่แน่อันข้างหน้า แถวนี้ อันนี้แน่เลยอันนี้ครับ เอ่ เดี๋ยวจอดตรงไหนดีเนี่ย เดี๋ยวเขาจะออก เราลงไปเลือกของกินกัน โอเคครับเพื่อนๆก็ผมมีข่าวร้ายจะบอกนะครับ ตังค์ที่ผมเอามานะครับ ผมก็ ฝากธนาคารหมดเลยนะครับ ไม่มีติดตัวเลยครับ ตอนนี้ผมผมลืมไปครับว่าผมต้อง ต้องมาซื้ออาหารข้างนอกบ้านนะครับ ก็ มันมีติดกระเป๋าอยู่ห้าสิบบาทนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าผม ซื้ออะไรได้มั่งนะครับห้าสิบบาทนี้นะครับ ในเซเว่นนะครับ <laughs> แล้วผมก็ ไม่ได้เอาบัตร เอ ที เอ็ม อะไรมาเลยนะครับ เอาแค่สมุดบัญชีมานะครับ เออ โอเคครับ ห้าสิบบาทพอดีเป๊ะ โอเคครับ ก็ ยืนเพื่อนก็เห็นนะครับ ว่ามันห้าสิบบาทพอดีเลย ก็มีไข่ต้มนะครับ แล้วก็มี โฮลวีตเบอร์เกอร์อกไก่นะครับ นี่นะครับปอกเสร็จแล้ว กินไปเลยครับ ผม คงไม่ใช้เนี่ยครับ คงไม่ใช้ซอสนะครับ ไปครับเรียบร้อย ก็อีกหนึ่งประโยชน์นะครับ ที่ สำหรับการดื่มน้ำบ่อยๆนะครับ คุณจะมีน้ำอยู่ในรถอยู่ตลอดเวลานะครับผม กลับบ้านครับกลับบ้าน โอเคครับ ผมก็ ทานลาบกับข้าวสวยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผมก็จะดื่ม mass gainer นะครับ ก็ผมไม่ได้ดื่มทุกวันนะครับ mass gainer เพราะว่า เจ้าตัว mass gainer เนี่ยเขาก็มีแคลอรี่ในตัวเขาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ผมจะดื่มเฉพาะวันที่ผม ทานอาหารจริงไม่เพียงพอนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังแบบเพิ่มน้ำหนักอยู่นะครับ ผมต้อง make sure ว่า ร่างกายผมนะครับ ทานแคลอรี่เข้าไปเยอะกว่าที่ผมใช้ออกนะครับ แล้วก็ โดยส่วนตัวผมเนี่ย โดยตัวผมเนี่ย ผมเป็นคนที่มีระบบเผาผลาญเร็วอยู่แล้วนะครับ ผม ผมต้อง make sure เลยว่าผมทาน เข้าไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ คือเยอะกว่าคนที่แบบมีระบบเผาผลาญปานกลางถึงน้อยนะครับ นั่นก็คือเหตุผลที่แบบผมใช้ mass gainer นะครับ พอผมดื่ม mass gainer เสร็จนะครับ ผมก็จะทำตารางให้ลูกค้าผมนะครับ ออนไลน์นะครับ ถ้าชอบวิดีโอสไตล์นี้นะครับ ก็สไตล์แบบชีวิตประจำวัน vlogging อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถบอกผมมาได้นะครับ ผมก็จะได้ทำขึ้นมาบ่อยๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆต้องการออนไลน์ personal trainer นะครับ ก็สามารถอีเมลมาที่ผมได้นะครับ หรือไม่ถ้าต้องการจะมาเยี่ยมเยียน เอ็ม เอฟ Fitness นะครับ ก็มาได้นะครับ อยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์ สี่สิบเอ็ด นะครับ กรุงเทพของเรานี่เองนะครับ ก็ เข้ามาในซอยไม่ถึง สามร้อย เมตรครับ ก็จะเจอฟิตเนสนะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Everything rides on tonight. Even if I got three strikes, I'ma go for it. This moment.